สวัสดีค่ะ ฉันชื่อการดาค่ะ อายุ 32 ปี ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรม 5 ดาวแห่งหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังทำงานอยู่นั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา ฉันรับสายทันที ปลายสายบอกว่าโทรจากโรงพยาบาล ยายกำไรเป็นยายของคุณใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ยายของฉันเองค่ะ ยายกำไลถูกรถชน ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ฉันได้ยินดังนั้น เข่าแทบทรุด ยายกำไลเป็นยายของฉัน อายุ 65 ปี เป็นแม่ค้าขายขนม ทุกเช้ายายจะนำขนมมาขายที่ตลาดทุกวัน ฉันอยู่กับยายแค่2คน ด้วย2มือในการทำขนมของยาย ทำให้ฉันได้เรียนหนังสือจนจบ และมีงานดีๆทำ เมื่อฉันเป็นเด็ก พ่อกับแม่ของฉันเกิดอุบัติเหตุรถชนจนเสียชีวิตพร้อมกันทั้งสองคน ในชีวิตของฉันจึงมีแค่ยายเท่านั้นที่เป็นคนในครอบครัวที่เหลืออยู่ ฉันรีบลางานและมุ่งไปที่โรงพยาบาลทันที ที่ห้องฉุกเฉิน คุณยายยังอยู่ในห้องนั้น ฉันจึงมองไปที่ประตู แล้วภาวนาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองยายของฉันให้ปลอดภัยด้วยเถิด ผ่านไปครึ่งชั่วโมง คุณหมอจึงออกมาจากห้อง ฉันรีบเข้าไปถามคุณหมอทันที ยายของฉันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ ยายของคุณปลอดภัยดีครับ แต่ต้องรอดูอาการก่อน เพราะอายุมากแล้ว ตอนนี้คงยังตกใจอยู่ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คู่กรณีที่ชนเขาบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง ดูเขาเป็นคนใจดีมากๆเลยนะครับ เขาเป็นคนต่างชาติด้วย เห็นพยาบาลบอกว่าน่าจะเป็นคนญี่ปุ่น ตอนนี้เดี๋ยวจะส่งยายของคุณไปที่ห้องพิเศษนะครับ หมอขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ แล้วฉันก็รีบไปที่ห้องที่ยายพักรักษาตัวอยู่ พอไปถึง ก็เจอผู้ชายคนหนึ่งกำลังคุยกับยายอยู่ ฉันเห็นแค่ด้านหลังของเขา รูปร่างสูงโปร่ง ผิวขาว ฉันจึงเคาะประตูแล้วเดินเข้าไป ยายมองมาที่ฉัน มาแล้วเหรอหนูดา ฉันรีบโผล่เข้ากอดยายทันที จะยาย ยายเป็นไงบ้างจ๊ะ ฉันถามยายแล้วน้ำตาก็ไหลลงมา ด้วยความสงสารยายอย่างจับใจ ยายไม่เป็นไร อย่าร้องลูก ขี้แยต่อหน้าแขกไม่ดีนะ ฉันลืมไปว่าที่ห้องยังมีเขาคนนั้นอยู่อีกหนึ่งคน คุณอาคิระคะ นี่การดา หลานสาวของยายเอง แล้วยายก็แนะนำผู้ชายคนนั้นให้ฉันได้รู้จัก หนูดา นี่คือคุณอาคิระนะ ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เลย มันเป็นอุบัติเหตุ ผมจะรับผิดชอบทุกอย่างเองครับ ยายผิดเอง ยายเดินไม่ดูทาง รถคุณแค่เฉี่ยวเอง ไม่เป็นไรค่ะ ฉันปลอดภัยแล้ว อีกวันสองวันก็กลับบ้านได้แล้ว ยายไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะจ้ะ ดาเป็นห่วงยายแทบแย่ วันนี้ดาจะอยู่เป็นเพื่อนยายเองนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกลูก รีบกลับไปเถอะ ที่นี่มีพยาบาลพิเศษ คุณอากิระเขาจ้างไว้ดูแลยายอยู่ หนูรีบกลับบ้าน เอาขนมไปให้ยายลำดวนหน่อยนะ ยายเก็บไว้ที่บ้าน พรุ่งนี้ที่บ้านเขามีงาน เขาวานให้ยายทำให้ ยายมาเป็นแบบนี้แล้ว คงเอาไปให้เขาไม่ได้ หนูดา เอาไปให้เขาแทนยายด้วยนะลูก จะยาย ยายดูแลตัวเองดีนะ พรุ่งนี้เช้า หนูจะรีบมาหายายแต่เช้าเลย เดี๋ยวผมไปส่งคุณดากลับบ้านเองครับคุณยาย ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ขอบคุณมากค่ะคุณอากิระ แล้วคุณอากิระก็มาส่งฉันที่บ้าน พอมาถึงบ้าน ฉันเชิญคุณอากิระเข้ามาดื่มน้ำ เขาก็ไม่ปฏิเสธ เขาบอกว่าเขาชอบบ้านสวนของฉันมาก อากาศร่มรื่น ดูสงบ น่าอยู่มากๆ คุณอากิระเป็นคนญี่ปุ่นที่พูดเก่ง น่ารัก พูดภาษาไทยได้คล่องมาก เขามาทำธุรกิจที่ไทย และพักอาศัยอยู่ในโรงแรมที่ฉันทำงานด้วย เขาเพิ่งมาเมืองไทยได้2 วัน มีแผนที่จะอยู่เมืองไทย1 สัปดาห์ ฉันจึงเชิญเขากินข้าวเย็นด้วย ฉันทำกับข้าว3 อย่าง เขาคอยเป็นลูกมือ คอยล้างผัก หั่นผักอย่างคล่องแคล่ว เขาบอกว่าเขาชอบทำอาหาร เป็นผู้ชายที่ทำอาหารเป็น บางทีฉันก็อดลอบมองเขาอยู่บ่อยๆ เขาช่างเป็นผู้ชายที่ดีพร้อมและมีเสน่ห์เหลือเกิน เขาพูดเพราะมากๆ เวลาเขาเรียกชื่อของฉัน ฉันรู้สึกว่าไพเราะเป็นพิเศษ จนฉันอยากจะให้เขาเรียกชื่อฉันบ่อยๆ บางทีเวลาคุยกัน ฉันก็อดที่จะแก้มแดงไม่ได้ เมื่อทำกับข้าวเสร็จเราสองคนก็กินข้าวกัน ระหว่างกินข้าว บรรยากาศรอบๆมืดครึ้ม มีลมกระโชกแรง ฟ้าฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก จนกระทั่งกินข้าวเสร็จ ฝนก็ยังไม่หยุดตก จวบจนเวลา3 ทุ่ม ฝนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกง่ายๆ ฉันว่าวันนี้คุณอาคิระคงต้องค้างคืนที่นี่แล้วล่ะค่ะ ฝนตกแรงขนาดนี้ ข้างนอกน้ำคงท่วมแล้วล่ะค่ะ รถคงออกไปไม่ได้แล้ว งั้นคืนนี้ผมขอรบกวนด้วยนะครับคุณดา เดี๋ยวฉันไปจะเตรียมที่นอนให้ก่อนนะคะ จากนั้นฉันก็ไปเตรียมที่นอน และหาเสื้อยืดตัวใหญ่มาให้เขาเปลี่ยน ส่วนฉันก็เข้าไปอาบน้ำในห้องของฉัน ระหว่างอาบน้ำ ไฟก็ดับลงในห้องน้ำมืดมาก ฉันร้องด้วยความตกใจ คุณอาคิระมาจากไหนไม่รู้ เขาใช้ไฟที่อยู่ในโทรศัพท์ส่องเข้ามาในห้องของฉัน คุณดาอยู่ไหนครับ ไม่ต้องตกใจ ผมอยู่นี่แล้ว ฉันอยู่ในห้องน้ำค่ะ ฉันใช้ผ้าเช็ดตัวพันไว้รอบๆตัว คุณอาคิระก็ส่องไฟเข้ามา เมื่อฉันเห็นแสงสว่าง ก็โผล่เข้าหาคุณอาคิระทันที เขากอดฉัน แล้วปลอบใจว่า ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ผมอยู่นี่แล้ว ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่มีคุณ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง ฉันมองใบหน้าเขาอย่างซึ้งใจ เราสองคนเผลอมองสบตากันอย่างไม่ได้ตั้งใจ ฉันรู้สึกว่าฉันได้กลิ่นกายอ่อนๆจากตัวเขา กอบกับการแต่งตัวของฉันแบบนี้ ทำเอาฉันใจสั่นไปหมด เมื่อได้สติ ฉันจึงรีบถอยออกมาจากอ้อมกอดของเขาทันที เขาทำหน้าทะเล้นจ้องมองมาที่ฉันอย่างพิจารณา ฉันขอตัวไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พอพูดเสร็จ ฉันก็รีบไปหยิบชุดนอนแล้วหยิบไฟฉาย เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที ฉันออกมาก็เห็นคุณอาคิระนั่งอยู่ในห้องรับแขก เมื่อเขามองมาที่ฉัน สายตาที่เขาจ้องมองมาทำเอาฉันใจเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คุณดาสวยจัง ผมไม่เคยเห็นใครมีเสน่ห์เท่าคุณมาก่อนเลย คุณรู้ไหมว่าวันนี้คุณทำให้ผมใจสั่นหลายรอบแล้ว และผมก็ประทับใจในตัวคุณมาก คุณมีความกตัญญูและทำอาหารเก่งมาก และที่สำคัญผมชอบคุณตั้งแต่แรกพบ มันทำให้ผมไม่อยากไปไหน อยากอยู่ใกล้ๆคุณแบบนี้ จากนั้นเขาก็เดินเข้ามากระซิบข้างๆหูของฉันว่า เป็นแฟนกับผมนะครับ ฉันได้แต่อึ้ง นี่คุณพูดเองเออเองแบบนี้ก็ได้เหรอคะ ขอฉันเป็นแฟนง่ายๆแบบนี้เลยเหรอคะ เราเพิ่งเจอกันนะคะ ผมเป็นคนต่างชาติ เดินทางบ่อยมาก ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ วันนี้ผมพบคุณ ถือว่าสวรรค์ได้เมตตา ให้ผมได้พบกับเนื้อคู่แล้ว ผมไม่อยากเสียเวลาสักวินาทีเดียว ผมอยากใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับคนที่ผมรัก วันนี้ผมเลือกที่จะคบกับคุณ คุณจะปฏิเสธผมลงคอเหรอครับ เขาพูดจาออดอ้อนฉันสารพัด เขาใช้สายตาเจ้าเล่ห์จ้องมองมาที่ฉัน ฉันขอเวลาหน่อยได้ไหมคะ มันเร็วเกินไป ฉันไม่ทันตั้งตัวเลย ผมเห็นแล้วว่าคุณก็ชอบผม แล้วเราจะเสียเวลาทำไมล่ะ มอบชีวิตทั้งชีวิตของคุณให้ผมดูแลได้ไหม ฉันได้แต่อึ้งถึงความพยายามของเขา มีหรือที่ฉันจะไม่ใจอ่อน ฉันไม่พูดอะไร พลางค่อยๆพยักหน้าลง เป็นการตอบรับ ก็ได้ค่ะ จากนี้ไปเราเป็นแฟนกัน แต่คุณห้ามมองผู้หญิงคนอื่นด้วยสายตาแบบนี้อีกนะ นอกจากฉัน เพราะฉันขี้หึงมาก ถ้าทำให้ฉันโกรธ คุณจะได้รู้ทันทีว่าฉันโหดแค่ไหน โอเคครับ ผมรับปาก จากนั้นเขาก็เข้ามาสวมกอดฉันทันที เขาเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนมากๆ วันนี้ฉันรู้สึกมีความสุขมากๆ กับสิ่งที่เขามอบให้กับฉัน และฉันก็รู้ว่าเขาก็มีความสุขมากๆเช่นเดียวกัน พอรุ่งเช้าฉันตื่นขึ้นก่อน จึงรีบไปทำอาหารเช้าให้เขา พอเขาตื่นก็เดินมาหาฉันที่ครัว เขาโอบกอดจากด้านหลังของฉัน เขาในวันนี้ช่างแตกต่างจากเมื่อวานโดยสิ้นเชิง วันนี้เขาเป็นผู้ชายที่ขี้อ้อนมาก ฉันรู้สึกว่าผู้ชายขี้อ้อนก็น่ารักไปอีกแบบ คุณดา เราแต่งงานกันเถอะนะ เราเพิ่งรู้จักกันเองนะคะ เขารีบตอบขึ้นว่า มันไม่สำคัญหรอก ว่าเราเพิ่งรู้จักกัน สำคัญที่เรารักกันไหมต่างหาก ผมรักคุณนะ แล้วคุณล่ะ รักผมไหม ฉันเงยหน้าขึ้นแล้วจ้องเข้าไปในดวงตาของเขา แล้วค่อยๆบอกเขาว่า รักสิคะ รักมากเลยล่ะค่ะ แล้วเราทั้งสองก็ส่งยิ้มให้กัน คุณอากิระหอมแก้มฉันฟอดใหญ่ แล้วเขาก้มลงอุ้มฉันขึ้นมาในท่าเจ้าหญิง แล้วเดินตรงไปที่ห้องนอนของฉันทันที จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้รถด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ